พอทุกขั้นตอนเสร็จสมบูรณ์เราก็ทำการไล่หลักนะครับวันนี้ยังคงเป็นเรื่องราวการแตกเสียหายของท่อ เอ ซี ขนาด แปด นิ้วนะครับตรงจุดนี้เป็นบริเวณที่มีแรงดันน้ำดันกลับหลายทางมากเลยนะครับถึงขนาดที่เครื่องสูบน้ำสายอ่อนของเรานี่ตุยในหน้าที่เลยนะครับ และในช่วงที่รอเราทำอะไรได้เราก็ต้องทำไปก่อนนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกานะครับขุดมองไม่เห็นเราก็ยังขุดนะครับ เอาละครับตอนนี้เราเคลียร์น้ำได้หมดแล้วนะครับจากนั้นเราก็หาระยะหวังผลจากด้านล่างนะครับเพื่อที่จะมาตัดท่อ พี วี ซี จากข้างบนลงไปอีปัญหาที่เราเจอวันนี้ก็คือเนื้องานของ G-Bo นะครับมีส่วนเกินมาทำให้เราประกอบเข้ากับท่อ เอ ซี ไม่ได้นะครับจึงต้องเจียปาดผิวออกในระดับหนึ่งนะครับตอนนี้แหวนและลูกยางทั้งสองฝั่งของชิ้นงานเก่าได้ติดตั้งรอไว้แล้วนะครับสังเกตหน้างานดีๆนะครับสถานที่แคบแบบนี้ทีมงานมีวิธีแก้ปัญหาลงไปทำงานในที่แคบยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ในช่วงที่ขันน็อตจีโบจะต้องขันทั้งคู่นะครับขันทั้งสองคนแล้วเนื้อที่ประมาณนี้จะต้องทำกันยังไงครับ ครับผมจึงเป็นเรื่องราวงาน maintenance ท่อขนาด แปด นิ้วของเราทีมงานน้ำบานที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับพอทุกขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมีการไล่สิ่งปนเปื้อนที่อยู่ในเส้นท่อออกมานะครับหรือที่เราเรียกกันเองว่าไล่หลัก สุดท้ายนี้ทีมงานน้ำบานก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับฝนจะตกท่อจะแตกไม่เลือกวันเวลาและสถานที่ผมพูดถูกไหมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่สละเวลารับชมขอบคุณครับ สวีดัสสวัสดี
ว่างๆเข้าไว้